สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อยู่กับรายการ Health Addict Review
รีวิว อยู่กับเราสองคนนะคะกุ๊กไก่แล้วก็ฟ้าเองค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเอาใจนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่าย
ใช่ท้องผูกนะคะ แล้วก็แบบหลายวันมากกว่าจะขับถ่ายทีนึงเนี่ย
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการขับถ่ายแบบว่าหลายสาเหตุมากที่ทำให้คุณไม่ขับถ่ายเองนะคะแต่หนึ่งในสาเหตุที่เราเลือกมานั่นคือการขาด
ใช่ค่ะ
Probiotic นั่นเอง Probiotic คืออะไร
ใช่ Probiotic นะคะ คือจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเรานะคะ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ชนิดดี แล้วก็หน้าที่ของ Probiotic เนี่ยก็คือจะเกาะอยู่บริเวณลำไส้ของเรา แล้วก็กำจัดจุลินทรีย์ที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ จริงๆแล้ว Probiotic แบ่งแยกออกมาเป็นลักษณะ 3 ลักษณะนะคะ แต่ลักษณะที่เราจะคุ้นชินในชื่อของมันก็คือแลคโตบาซิลลัสนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะแลคโตบาซิลลัสเนี่ยเราก็จะหาเจอได้ตามแบบนมเปรี้ยวโยเกิร์ตอาหารหมักดองบางชนิดเองนะคะแล้วก็เหมาะมากๆสำหรับใครที่แพ้แลคโตสในนมนั่นเองค่ะส่วนในสองลักษณะเนี่ยอันนี้บอกให้ฟังเฉยๆแล้วกันนะคะนั่นคือบิฟิโดแบคทีเรียมนะคะแล้วก็แซคคาโลไมซิสนั่นเองค่ะนี่คือเป็นลักษณะ3ลักษณะของ
ใช่ ค่ะ
Probiotic นั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะรับอาสาไปซื้อให้พี่กุ๊กเองว่าในซูเปอร์จะมีอาหารที่มี Probiotic มีอะไรบ้าง
อ๋อ จะมีทั้งในอาหารหรือเปล่า มีทั้งในเครื่องดื่มหรือเปล่า หรือว่ามีแบบในของกินของใช้ ของใช้ไม่น่ามี
ใช่ ของใช้ไม่น่ามี
<laughs>
น้ำส้มน้ำผลไม้มีหรือเปล่า
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตมี Probiotic อยู่ที่ไหนบ้างค่ะ
โอเคค่ะ แล้ว Probiotic ที่เราไปหาซื้อมานะคะ ก็คือหาซื้อง่ายๆจากในซูเปอร์เลยนะคะ ว่าข้างในซูเปอร์เนี่ยจะมีอะไรที่เราสามารถทานเข้าไปแล้วเป็น Probiotic ได้บ้างนะคะ นี่
นี่
โอเค เรามาแบ่งแยกหมวดหมู่ก่อน อันนี้จะเป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่ม
และนี่ก็คือแหล่งรวม Probiotic นั่นเองนะคะ ซึ่งหาซื้อได้ง่ายมากในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยเองค่ะ อันแรกนะคะนั่นก็คือนมเปรี้ยวนั่นเองนะคะ ก็มีแลคโตบาซิลลัสที่เขาบอกนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาลกลูโคสแลคโตสอะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะ
ต่อมาของฟ้านะคะ โยเกิร์ตพร้อมดื่มนะคะ ปกติเราจะเห็นโยเกิร์ตเป็นแบบตักรับประทานใช่
เป็นแบบนี้
ต่อมานะคะจะเป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่มเช่นกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเนื้อผลไม้ด้วย นี่ข้างในนะคะ แล้วต่อมานะคะเป็นนี่ขวดเล็กกระทัดรัดนะคะเมจิโปซีนะคะ ซึ่งมันเป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่มเช่นกันนะคะ แล้วก็ เขาจะเขียนว่าผลิตโดยใช้เชื้อจุลินทรีย์บิฟิโดแบคทีเรียมนะคะ ก็คือเหมือนที่พี่กุ๊กบอกตอนแรกว่าเป็น1 Probiotic เช่นเดียวกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะพบมากในนมนะคะ
อ่ะฝั่งโยเกิร์ตนะคะ คราวนี้มาเป็นฝั่งเรื่องของอาหารหมักดองที่บอกว่าแลคโตบาซิลัสเนี่ยนะคะ
กิมจิ
มีแบบอยู่ในอาหารหมักดองบางชนิดนั่นก็คือกิมจินั่นเอง เขาบอกว่าสามารถพบได้เยอะมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในผักกาดดองค่ะ แล้วก็เรื่องของการหมักเนี่ยเขาก็จะหมักกันประมาณแบบระยะเวลา 3 สัปดาห์ขึ้นไป ก็จะสามารถรับประทานได้ แล้วก็มี Probiotic อยู่ในนั้นด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่ แต่ว่าที่สำคัญของกิมจินะคะ การรับประทานกิมจิก็คืออย่างที่ว่าเนาะเป็นของหมักดองก็อาจจะทำให้รสชาติความเค็มและโซเดียมเพิ่มขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเวลารับประทานควรจะรับประทานไปคู่กับแบบข้าวสวยหรือว่าอาหารอื่นๆด้วยนะคะ
คือไม่ต้องทานเยอะจนเกินไป ทานในปริมาณที่พอเหมาะ
ใช่
แล้วก็อาจจะแบบไม่ได้กินกิมจิโดยตรง อาจจะเอาไปผัดเป็นข้าวผัดกิมจิหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ๆโอเคค่ะ
ต่อไป <laughs> อันนี้เนี่ยสำหรับหลายๆคน บางคนก็ชอบบางคนก็อาจจะแบบนิดนึงนะคะ กับถั่วหมักนัตโตะนั่นเองนะคะ หรือที่เรารู้จักกันก็คือถั่วเน่าญี่ปุ่นนั่นแหละ ใครที่ชอบเราเชื่อเลยว่าชอบเลย ส่วนใครที่แบบอาจจะแบบทำใจนิดนึง มันมีประโยชน์ อันนี้ก็ดีลองดูละกัน แต่ถ้าเกิดใครยังทำใจไม่ได้นะคะ เราจะมีตัวเลือกหนึ่งตัวค่ะ นั่นก็คือ cottage cheese นั่นเองนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้จะทานง่าย
ใช่ซึ่ง Cottage Cheese นะคะ ก็จะเป็นชีสที่ไม่ได้ผ่านการบ่มนะคะ ทำให้มีพลังงานแคลอรี่เนี่ยต่ำกว่าชีสอื่นๆนะคะ เหมาะสำหรับใครที่จะดูแลน้ำหนักนะคะ แล้วก็ยังอยากจะกินแบบรสชาติแบบนี้อยู่ ก็สามารถเป็นตัวเลือกได้ และที่สำคัญไม่มีน้ำตาล แล้วก็ไม่มีโซเดียมด้วยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นโยเกิร์ตที่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมี
คุ้นเคย
ใช่ แล้วมันก็จะมีแลคโตบาซิลลัสนะคะ สามารถทานเพื่อรับ Probiotic ได้เช่นเดียวกัน
ร่างกายของเราเนี่ยเมื่อมี Probiotic นะคะแน่นอนก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายค่ะ พอเราขับถ่ายดีนะคะ ผิวพรรณเราก็ดีตามไปด้วย ที่สำคัญยังทำให้คุณเนี่ยอารมณ์ดีไม่เครียดแล้วก็ลดอาการซึมเศร้าได้ด้วย
ใช่ ใช่ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ที่สำคัญที่สุดของ Probiotic นะคะ เนื่องจากพอลำไส้เราดีใช่ไหมคะ มันสามารถเสริมภูมิคุ้มกันของเราได้ และยิ่งในช่วงนี้นะคะ เรื่องของภูมิคุ้มกันหลายๆคนก็หาอะไรมาเสริมกันนะคะ
ใช่
แล้วก็อย่าลืมว่า Probiotic เนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้เราด้วย
ใช่ที่สำคัญใน Probiotic ก็หาทานได้ง่ายดูสิแบบว่าเป็นทั้งในโยเกิร์ตเอยกิมจินมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมีให้เราแบบได้เลือกทานง่ายเดินไปซูเปอร์ก็เจอแล้วเหมือนกัน
ใช่ และนอกจากที่เราทาน Probiotic ไปแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมทานอาหารของ Probiotic ด้วยนั่นก็คือพรีไบโอติกนั่นเอง
พรีไบโอติกนะคะเราสามารถหาได้จากผักผลไม้ทั่วไปค่ะ อย่างเช่นนี่เลย
นี่เอาไปเลยพี่กุ๊ก
กล้วยนั่นเองนะจ๊ะนี่
ก็คืออาหารของ Probiotic นั่นก็คือพรีไบโอติกใช่ไหมคะ หาทานได้จากผักที่มีกากใยสูงนะคะ แล้วก็ผลไม้ต่างๆนั่นเองค่ะ แล้วก็กระเทียมหัวหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแหล่งอาหารของ Probiotic อยู่นะคะ ก็จะทำให้ Probiotic ที่อยู่ในลำไส้ของเรานะคะ มีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้นนั่นเองค่ะ
สำหรับพรีไบโอติกนะคะนั่นคืออาหารของ Probiotic ค่ะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถสร้าง Probiotic ขึ้นมาได้เยอะๆ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยนะคะ ส่วนปัจจัยที่ทำให้ Probiotic ลดลงเนี่ยนั่นคือใครที่ชอบทานของหวานเป็นประจำคุกไก่เลยจ้าน้ำ
ใช่
ตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะลด Probiotic ลงไปค่ะ หรือว่า ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ รวมไปถึงนะคะ การรับประทานยาปฏิชีวนะเป็นประจำเนี่ยก็ทำให้ Probiotic ลดลงด้วย เครียดสูบบุหรี่นอนน้อย พักผ่อนไม่พอ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นปัจจัยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ผลิต Probiotic นั่นเองค่ะ
และในช่วงนี้นะคะ หลายๆ คนก็หาอาหารเสริมเพื่อมาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรา ก็อย่าลืม Probiotic ด้วยนะคะ ว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรานะคะ แล้วก็ในซูเปอร์ก็หาซื้อได้ง่ายมากเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโยเกิร์ตแล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอาหารอื่นๆ ก็จะเป็นนัตโตะกิมจินะคะ ไปหาซื้อมาลองทานกันได้ แล้วที่สำคัญก็คือการเลือกนะคะ อยากให้เลือกเป็นที่น้ำตาล 0% แล้วก็ไขมัน0เพื่อให้ดีต่อสุขภาพของเรานั่นเองค่ะ
อย่าลืมนะคะ ต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่และที่สำคัญค่ะ ต้องทานในปริมาณที่พอเหมาะอย่าลืมออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ
แล้วก็ครั้งหน้านะคะ เราจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ